ในเรื่องถัดไปนะครับ ผมก็จะ กลับไปที่โปรแกรม Global Mapper นะครับ เพื่อสาธิตอีกสักเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับ การดูพื้นที่สูงต่ำนะครับ และพื้นที่ใด ที่เราสามารถที่จะทราบว่าน้ำจะท่วมหรือไม่ท่วมนะครับ หรือว่าเป็นใช้สำหรับเป็นข้อพิจารณาตัดสินใจ ในการช่วยเหลือ ผู้ประสบอุทกภัยก็ได้นะครับ หรืออพยพผู้คนก็ได้นะครับ หรือการตั้งที่ทำการก็ได้นะครับ ผมก็จะขอกลับไปในเรื่องของโปรแกรม Global Mapper อีกสักเล็กน้อยนะครับ เป็นของแถมนะครับ สำหรับเรื่องการนำเข้าแผนที่เนี่ยก็จะจบลงแต่เพียงตรงนี้นะครับ เราก็จะกลับไป ที่ Global Mapper ต่อไปนะครับ เราจะกลับไปที่ Global Mapper อีกสักครู่นะครับ Global Mapper นะครับ มันจะไม่เหมือนกับ Google Earth Pro นะครับ ก็คือจะไม่มีแบบจำลองระดับสูงเชิงเลขหรือ DEM นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องดาวน์โหลด เข้ามาใช้งานนะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลด Online Imagery นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยใน Select Online Data Source to Download นะครับ ก็จะเป็นเว็บให้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมหรืออะไรต่างๆเนี่ย ผมแนะนำให้มาที่ Terrain Data นะครับ แล้วมาที่ Aster GDEM เวอร์ชัน2นะครับ แล้วกด Connect นะครับ เมื่อเรากด Connect แล้วเนี่ย DEM ก็จะมาปรากฏนะครับ แต่ว่ามันจะเป็น layer ที่มาทับกับ layer ระวางที่เราทำไว้ในครั้งแรกนะครับเห็นไหม DEM ก็จะเป็น layer สุดท้ายนะครับ เราลองย่อดูนะครับ เห็นไหมฮะ layer ระวางเนี่ยก็จะอยู่ข้างหลังนะครับ ดังนั้นเนี่ย วิธีการก็คือเรา คลิกที่ เรา layer DEM เนี่ยนะครับ Aster GDEM นะครับ แล้วกดลูกศรขึ้นนะครับ ใน Overlay Control Center นะครับ ซึ่งเห็นไหมครับ ก็แผนที่ก็จะปรากฏ ขึ้นมาเหนือ DEM แล้วนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลด DEM ที่มีความใหญ่เกินกว่าแผนที่มาและนำมาใช้งานเนี่ย จะทำให้ โปรแกรมของเราเนี่ยดาวน์โหลดภาพ แผนที่แล้วก็ DEM เนี่ยได้ช้าขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการย่อขยายหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็จะเปลือง memory วิธีการนะครับก็คือเราจะต้องตัด DEM ให้เหลือเท่ากับขอบของแผนที่นะครับ ขออนุญาตปิด Overlay Control Center ไปก่อนนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเลือก Create Area Feature นะครับ เครื่องมือตรงนี้นะครับ เราก็จะมาวาดนะครับ วาดพื้นที่สี่เหลี่ยมไว้ก่อนนะครับ รอบๆแผนที่นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะฮะ คลิกซ้ายมาตลอดนะครับ เพื่อให้ เกิดมุมของเส้นนะครับ พอจุดสุดท้ายเนี่ยให้คลิกขวานะครับ มันก็จะขึ้น modify feature info มานะครับ เราก็ ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งชื่อว่า S อย่างเดียวก็พอนะครับ กดโอเค มันก็จะเป็นลักษณะเห็นไหมครับมีเส้นกรอบดำๆรอบแผนที่นะครับ จากนั้นเนี่ย เราไปที่ Open Control Center นะครับ เราเอา DEM นะครับ ที่เราเอาไปไว้ข้างหลังสุดของระวางเนี่ย เลื่อนลงมานะครับ กดเลื่อนลงมานะครับ กดลูกศรด้านขวาเห็นไหมเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา จนมา ถึงก่อนหน้า user create feature นะครับ อีกหนึ่งชั้นนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็เป็น กรอบที่เราสร้างไว้ อันนี้ก็คือ DEM นะครับ จากนั้นเนี่ย ให้เราไปคลิก menu bar ที่ Feature Info 2 นะครับ คลิกเลยนะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เอาเมาส์เนี่ยจะเป็นรูปตัว i แล้วเห็นไหมครับมีกากบาทรูปตัว i เราก็คลิกตรงนี้นะครับ พอคลิกตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้น Feature Information ขึ้นมา เราไม่ต้องแก้ไขอะไรแล้วนะครับ เราก็กดปิดไป แล้วก็ไปเลือกไฟล์นะครับ ไปเลือก Export นะครับ แล้วก็ไปเลือก Export Elevation Grid Format นะครับ เลือกนะครับ ประเภทของนามสกุลเป็น GeoTIFF นะครับ แล้วก็โอเค แล้วก็โอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ GeoTIFF Export Option นะครับ ตรง Generate TFW File นะครับ เราจะต้องติ๊กถูกอย่างนี้นะครับ ไปเลือกที่ Tab Export Bonds นะครับ ดูนะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ เราก็ไปเลือกที่ Crop to Select Area นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดปุ่มโอเคนะครับ แต่เนื่องจากว่าปุ่มโอเคมันอยู่ข้างล่างนะครับ ผมกดไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ โอเคอยู่ด้านซ้าย ผมดึง Windows นี้ขึ้นไปเห็นไหมครับ ผมมากด Enter แทนนะครับ ทีนี้ ผมก็จะเซฟ DEM เนี่ยซึ่งเป็นไฟล์ TIFF ที่อยู่ในโฟลเดอร์ map project นะครับ ผมเคยทำไว้แล้วครั้งหนึ่งนะครับ ไฟล์นี้นะครับ แต่ว่าผมจะทำครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อสาธิตให้ทุกท่านดู ก็จะเป็นราชบุรี DEM นะครับ ตัวนี้ก็จะเขียนว่า test นะครับ ต่อข้างหลังหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เซฟ เข้าไปนะครับ จากนั้นเนี่ย รอหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะช้านิดนึง กำลัง export นะครับ exporting geotiff ไปอยู่นะครับ ได้แล้วนะครับ ก็ย่อหน้าต่างนี้ไปนะครับ ปิด Overlay Control Center ไปก่อน ย่อหน้าต่างนี้ไป แล้วเข้าไปดูที่ Map Project นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะมีราชบุรี Dem Test มาหนึ่งอันก็คืออันนี้นะครับ เป็นไฟล์ ที่เราจะสามารถเอาไปใช้งานใน Global Mapper ได้ ก็ กลับไปที่ Global Mapper นะครับ ไปที่ Open Control Center นะครับ ดังนั้นเนี่ย DEM ตัวนี้เนี่ย เราก็ไม่น่าจะใช้งานมาแล้ว เห็นไหมฮะ DEM ตัวนี้เราน่าจะปิดมันได้นะครับ เราก็สามารถที่จะ close overlay DEM ตัวที่เราดาวน์โหลดมาตัวแรก ทิ้งไปนะครับ User create feature เนี่ย ก็คือกรอบนะครับ ไม่จำเป็นก็ต้องใช้ก็ได้นะครับ ก็ปิดไปนะครับ จากนั้นเนี่ย ให้เราเปิดนะครับ DEM ตัวที่เราดาวน์โหลดมา เมื่อกี้จำได้ไหมครับ อยู่ใน Map Project นะครับ อยู่ที่ไฟล์ราชบุรี DEM Test นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ Open กดโอเคนะ เห็นไหมครับ ก็จะปรากฏ DEM เท่ากับแผนที่นะครับ ดังนั้นเนี่ย จะทำอย่างไรให้ DEM ไปอยู่ในเบื้องหลัง แผนที่ระวางต่างๆนะครับ เราก็คลิกที่ราชบุรี DEM Test นี่นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายลูกศรบนสุดเลยครับ เห็นไหมฮะ ไปแล้วนะครับ อันนี้เราก็ เปลี่ยนมาเป็นรูปเครื่องหมายมือนะครับเพื่อเลื่อน แล้วก็เข้าไปดูนะครับว่า เส้นชั้นความสูงเนี่ยมันเกิด ขึ้นหรือยังนะครับ ระดับความสูงเชิงเลขนะฮะ เกิดขึ้นแล้วนะครับ แผนที่ก็จะมีลักษณะเป็น3มิติ นะครับ ตอนนี้ หากเรายังเห็น ระดับสูงเชิงเลขนะครับแบบจำลองระดับสูงเชิงเลขเนี่ยไม่ชัดเจนนะครับเราสามารถที่จะทำให้แผนที่จางลงนะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนขึ้นนะครับ เราก็ไปที่เหมือนเดิมนะครับอันนี้ ไปที่ Overlay Control Center นะครับ อันนี้คือ DEM นะครับแล้วนี่คือระวางต่างๆ เราก็กดระวางแรกนะครับแล้วก็ระวางสุดท้ายนะครับแล้วไปเลือกที่ Option นะครับแล้ว มาที่ Transparency นะครับแล้วก็ลดระดับความเข้มของแผนที่ลงนะครับกด Apply กดโอเคนะครับ ท่านอาจจะเห็นไม่ชัดเจนนะครับผมขอซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ เอา พื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ที่เป็นเขานี่ก็ได้นะครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆเลยนะครับ เราจะทำทุกระวาง พร้อมกันนะครับ เราก็ไปคลิกที่ระวางแรกนะครับ กดชิปบนคีย์บอร์ดไว้แล้วก็คลิกระวางสุดท้ายไปเลือก Option นะครับ เห็นไหมครับ ตรง Display เนี่ยจะมี Transparency นะครับเราลอง ถอยหลังนะครับมาที่ 42.43.2 ก็ได้นะครับกด Apply ดู เห็นไหมฮะมันก็จะจางเห็นไหมครับ ระดับสูงเชิงเลขข้างหลังก็จะเด่นชัดนะครับ ขยายหน่อยนะครับ ขึ้นสูงไปหน่อยให้มันสวยงามนะครับ เห็นไหม ชัดเจนแล้วนะครับโอเคนะครับ อันนี้เราก็ลองปิดไป Overlay Control Center เราก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ นะ ก็จะเป็นในลักษณะ แผนที่3มิตินะครับ อันนี้ก็จะบอก ความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยแบ่งตามสีนะครับอยู่ด้านนี้นะครับ เราก็จะ ตัด บางส่วนของแผนที่ออกมานะครับ เพื่อหาว่าพื้นที่ไหนเนี่ยเป็นพื้นที่ต่ำนะครับน้ำอาจจะท่วมถึงได้นะครับ ในลักษณะของสามมิตินะครับ วิธีการนะครับเราก็ไปใน พื้นที่ที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นว่า เราอยากจะดูบริเวณ นี่นะครับ เขาช้างนะครับเห็นไหมครับมีสถานีอนามัยเขาดินเราดูพื้นที่นี้นะครับว่าพื้นที่ บริเวณไหนต่ำสูงบ้างครับเราถอยหลังไปนะครับ ที่ท่านเห็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเราจะทำเป็นสามมิตินะครับ ให้ดูว่าพื้นที่ไหนต่ำสูงนะครับเราก็เอาเมาส์ไปคลิกที่ ปุ่ม Show 3D View นะครับ ต่อไปนะครับขอให้มันสร้าง มาอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ เป็นพื้นที่แค่กรอบที่ท่านเห็นเนี่ย เราก็จะดูมุมมอง3มิติ ของบริเวณ แผนที่บริเวณนี้นะครับ ก็จะมีเขาช้างด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เขาช้าง นี่ก็เขาช้างเหมือนกันนะฮะ ต่อไปนะครับเรากด3มิตินะครับ 3D นะครับ บน toolbar ก็จะรอนะครับ นะจะหมุนหมุนหน่อยหนึ่ง โหลดอยู่ครับโหลดอยู่ เสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ Show 3D View ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คลิกเมาส์นะครับ เราสามารถหมุนได้นะครับ รูปทรง3มิตินี้นะครับ เห็นไหม ตอนนี้เราจะมาถึง ในเรื่องของการศึกษาระดับน้ำสูงต่ำนะครับ เราไปเลือกที่ water level on off นะครับ เราก็กดปุ่มเปิดนะครับ ก็จะขึ้นแถบนี้มานะครับ on แล้วนะครับ เราเพิ่มระดับน้ำนะครับ ไปที่ปุ่ม increase water level อันนี้เพิ่มมาเท่าไหร่นะฮะ10 เมตรนะครับ น้ำก็จะเริ่มท่วมเข้ามา ตรงบริเวณพื้นที่ต่ำนะครับ 20 เมตร เห็นไหมฮะ กินมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ 30 เมตร เขาช้างยังรอดอยู่นะครับ อันนี้ก็ไว้ศึกษาเกี่ยวกับพื้นที่สูงต่ำนะครับ วิธีการเซฟนะครับ ก็กดปุ่มที่ Save Image นะครับ แล้วก็ไปเลือกประเภทไฟล์นะครับ แล้วก็กดโอเค อันนี้ผมเลือก JPEG นะครับ โอเค เสร็จ ไปเซฟไว้ใน Map Project อีกนะครับ เซฟไปในชื่อว่า เขาช้าง นะฮะ water level นะครับ เซฟ ก็ปิดอันนี้นะครับ ก็ย่อนะครับ ไปที่ Map Project นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีภาพ ที่เราเซฟออกมานะครับ เป็นภาพอย่างนี้นะครับ
สำหรับการสำรวจทรวดทรงความสูงของพื้นที่ ด้วย Global Mapper ก็มีแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ